สวัสดี มื้อนี้พามากินอาหารญี่ปุ่น มีความอยากกินปลาแซลมอนนะเนาะโอ้ยขาดไม่ได้เลยโค้กเติมความซ่าให้กับชีวิตนะเทไป ดูดูดู เอ้ยซ่ามากแม่ อืม ตามด้วยปลาทูน่า ปลาสบะดอง อืม ซาชิมินะจ๊ะ เฮ้ยขาดไม่ได้เลย ย่านติดคอ น้ำซุปร้อนๆสักถ้วยเนาะ อืม อุ๊ยตายตายของโปรดมาแล้ว กับข้าวหน้าปลาแซลมอนพร้อมไข่ปลาจุกจุก ไม่ถึงกินอิ่มจนจุกนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรอชูชิก่อนชูชิ อ้ายชูชิมาแล้ว หน้าปลาหมึก หน้าทูน่าและหน้าปลาไหล สามคำพอ เอ้ยอิ่มแล้ว ไปสแกนอันนี้ก่อนนะ คนละครึ่ง คนละครึ่ง อืม อืม